สวัสดีครับ สวัสดี ตอนโมงกว่าๆนะครับ ออกค่อนข้างสายนิดๆนะครับ วันนี้ผมได้มาให้น้ำอ้อยนะครับ ให้น้ำต้นอ้อยในสวนนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงอ้อยคั้นน้ำหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีอ้อยควันด้วยนะครับ ร่องแรกก็จะเป็นอ้อยสุพรรณหนึ่งนะร่องสองก็จะเป็นอ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้ เป็นเรื่องเกษตรศาสตร์ มีสุพรรณหนึ่งแล้วก็มีนางนวล แล้วก็มีคือปลูกสลับกันนะครับ ทั้งร่องบางทีก็จะมีพันธุ์อื่นสลับเป็นล็อกๆบ้าง มีอ้อยเขียวลาว มีอ้อยแดงมาเล มีอ้อยเขียวไต้หวัน มีอ้อย มีรกไหมสาวอ้อยเวียดนามนะครับ แล้วก็พันธุ์อื่นๆอีกหลากหลายนะครับ มีอ้อยควันของมีดำเวียดนาม มีดำไต้หวันด้วย <laughs> ครับดำเวียดนามก็ดำเวียดนามนี่ประมาณห้ากอดำไต้หวันก็จะประมาณสามสี่กอเมอรี่ชาร์ตนะมีเมอรี่ชาร์ตมีแดงแดงฟินด้ามีแดงฟินด้ามีอยู่หนึ่งกอ เพราะว่าสั่งมาแล้วเขาให้สั่งมาในเพจนะครับ โอ้โห ส่งมาสิบท่อน งอกอยู่ตาเดียวครับเลยได้กอหนึ่ง เอาก็เอาท่อนแก่เกินไป แก่มาก <laughs> งอกตาเดียว อ่า อันนี้เดี๋ยวพามาดูครับว่า โตแค่ไหนแล้วนะครับนี่อ้อยแถวแรกเป็นอ้อยสุพรรณหนึ่งนะครับ อยู่ในช่วงที่กำลังย่างป่องแล้ว ถ้าโกยดินออกเห็นป่องแน่นอน แต่ว่าอีกสัก อ่า คือตอนเนี้ยมันเป็นอ้อยที่สะสมอาหารพอสมควรแล้ว มันอยู่ในช่วงอายุที่กำลังจะมีป่อง อีกหนึ่งเดือนตัดท่อนพันธุ์ได้เลย ถ้าอยู่ในช่วงนี้ เพราะว่าดินพร้อมนะครับ ดินดินผมพร้อมละ ดินพร้อมความชื้นพร้อมละ แล้วก็อายุอ้อยสะสมอาหารพร้อมละ ก็คือ อ่า ผมปรับดินโดยการผมใช้ปุ๋ยปุ๋ยคอก โดยใช้ขี้วัวที่กินหญ้านะครับ แล้วก็ให้น้ำไป ให้น้ำบาดาล ถึงแม้น้ำบาดาลจะเป็นกรดนะ แต่ผมใช้การแก้ไขโดยการใช้มูลสัตว์นะคือคือปุ๋ยคอกเนี่ยนะครับ ใส่ไปให้น้ำพาไอ้ปุ๋ยนะซึมลงไปในดิน ก็ปรับสภาพดินจากดินเป็นกรดแข็งป๊อกนะครับ เวลามันเวลามันโดนน้ำเวลามันมันแห้งเนี่ยรากพืชไม่เดินเลยนะครับ มันแข็งจริงๆนะฮะเดี๋ยวเนี่ยแข็งจนแบบโอ้ เนี่ยอันนี้ดินเป็นกรด นะครับ มัน มันไม่มีความร่วนซุยอ่ะมันมันมันจะร่วนเมื่อมันโดนน้ำแต่ถ้ามัน อ่าน้ำระเหือดไปหมดเมื่อไหร่มันจะแข็งปกเลยแล้วรากพืชมันแบบนี้ไม่ชอบเลย แล้วยิ่งเป็นพืชที่ไม่ใช่พืชใหญ่พืชตระกูลหญ้าอย่างอ้อยอย่างอะไรอย่างเงี้ย มันเดินได้ไม่ดีนะครับ เพราะนั้นผมเลยต้อง เดี๋ยวดูเดี๋ยวครับเนี่ย เนี่ยเวลามันแข็งนะโอ้โห ดูดิครับ อันนี้ผมทำดินละผมทำดินดีละผมใช้ นี่แค่นี่แค่สัปดาห์เดียวนะ เนี่ยแค่เอาปุ๋ยมาใส่สัปดาห์เดียวก็ปล่อยน้ำไปครั้งสองครั้งดินดีขึ้นมากเลยนะครับดินเย็นขึ้นนุ่มขึ้น แล้วก็รากพืช สังสังเกตที่อะไรว่ามันดีขึ้นดูที่ไม่ต้องไม่ต้องใช้เครื่องมือมาวัดครับใช้ใช้อ้อยนี่แหละครับวัดว่ามันดีขึ้นดีขึ้นจริงๆโดยการที่มันสดชื่นหนึ่งมันเขียวสอง เห็นความเปลี่ยนแปลงโดยการ เห็นอาการชะงักของมันอ่ะมันไม่ชะงักแล้วตอนนี้ใบเขียวใบอวบแล้วก็กำลังพุ่งขึ้นมานะครับบางกอสูง ระดับหัวผมเลยนะครับ แล้วขึ้นมาเร็วมากภายในแค่สัปดาห์เดียวนะเออ แค่สัปดาห์เดียวเอง นี่ฮะ ส่วนปุ๋ยขี้วัว ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยใส่เยอะๆเลยเพราะว่าเราใส่ที่ผิวดินเราไม่ได้เอาไปยัดโคนให้มันร้อนให้มัน มากกว่าดินนะมากกว่าโครงสร้างที่รากพืชจะยึดเกาะนะเราใส่ที่ผิวดินให้ให้น้ำมันพาปุ๋ยซึมลงไปในดินเนี่ยรากอ้อยต้องการเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นมาดูดเองนะครับ ใส่ด้านข้างตรงเนี้ยตอนเนี้ยมันจะมีเป็นร่องแบบนี้เป็นร่องแบบนี้ใช่ไหม นี่เป็นร่องนี้ร่องนี้แต่ต่อไปอ่ะ เดี๋ยวผมดินดีกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวปุ๋ยมาใส่อีกใส่เยอะใส่เยอะใส่เยอะ เดี๋ยวผมจะกบโคนละก็จะเอาดินตรงเนี้ยกบกบทับปุ๋ยตรงนี้ไปกบทับปุ๋ยตรงนี้ไปเพราะว่ามันมันซึมอยู่เป็นเนื้อเนื้อกับดินละคราวนี้ จะปล่อยน้ำตรงกลาง ให้จะมีความชื้นตลอดเลยบริเวณนี้จะมีความชื้นตลอดรากพืชก็จะขึ้นมากินมากินมากิน คราวนี้ผมก็จะปล่อยแต่ตรงกลาง ระหว่างร่องอย่างเดียวเลยปล่อยน้ำตรงกลาง ปล่อยตรงนี้ปล่อยตรงนี้ละแต่ตอนนี้ทำให้ดินมันซึมให้ใกล้กออ้อยมากที่สุดก่อนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวปุ๋ยมาใส่มันซึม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 ลงไป ปรับดิน คราวนี้ดินมันจะยิ่งดีเลยนะครับดินจะยิ่งดี นะครับ สดชื่นนะครับ เป็นอ้อยสุพรรณหนึ่งนะครับ โอ้ยรั่วรั่วรั่ว ทางขาด ทางขาดครับเดี๋ยวใช้เสียม เดี๋ยวใช้เสียมมาอุด <laughs> น้ำเลี้ยงไปหน่อย ทางขาด เสียมอยู่นู่นเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เอาไปเอามา ไหลมาด้านข้างไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวก็มีตะไคร้หอม มีหญ้าได้ดูดปุ๋ยอีกไม่เป็นไรด้านข้างพื้นน้ำไม่เสียเปล่าครับ เพราะว่าผมไม่ได้ปลูกชิดแดนนะ ตรงแดนก็จะนี่แค่แดนก็จะมีหญ้า เอาไปเลี้ยงวัวนั่นแหละไปตัดเลี้ยงวัว ผมก็ปลูกข้าวโพดปลูกแตงโม ตรงนี้ไปด้วย ถ้ามันรั่ว ทำนบขาดแบบนี้ <laughs> ก็ ก็ไหลมาหาพวก หญ้าก็จะดูดกินไป ครับ เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวเอาจอบเอาเสียมมาขุดกัน โอเคนะครับเพื่อนทักทายยามเช้าๆครับผม นี่ครับ วิธีนี้ใช้ได้ได้ผลดีนะครับได้ผลดี ดินดีครับ แต่ถ้าอยากให้ดีขึ้นนะถ้าใครมีขี้เถ้ามีเศษถ่าน มีถ่านนะ โดยเฉพาะถ่านพวก ถ่านไม้ไผ่เงี้ยมีรูพุนสูงเนี่ย ดีนะเก็บกักความชื้นแล้วก็ปรับสภาพดินให้ดีกว่า โหถ้า ถ้าถ้าจะให้ดีนะ อ่าขี้วัวกินขี้วัวที่กินหญ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอแล้วก็ เศษขี้เถ้า เศษถ่านเออเนี่ยเอามาใส่เลยครับ แล้วปล่อยน้ำซึมแบบเนี้ยโอ้โหดินจะดีมากเลย โอเคนะครับเพื่อน ไม่ก่อ นี่สวนเล็กๆน้อยๆ แตงโมข้าวโพด ครับเดี๋ยวผมกลับไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวผมปล่อยน้ำทิ้งไว้ก่อน <coughs> กลับไปกินข้าว เอามาปิดทำนบนิดนึงแล้วกลับไปกินข้าวที่บ้านเดี๋ยวมาใหม่ ครับตอนนี้แปดโมงเช้าไม่ได้กินข้าวเลยสวัสดีครับ